ยังมีคนพยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์กันอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งคำกล่าวหาของกลุ่มคนพวกนี้ก็คือการสร้างเรื่องว่าในหลวงรัชกาลที่ 1 ยึดอำนาจพระเจ้าตากสินแล้วก็สำเร็จโทษทายาททุกพระองค์ของท่าน ประมาณว่าสั่งประหารล้างทายาทสายพระเจ้าตากจนหมด ซึ่งถ้าเราศึกษาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ให้ครบถ้วน จะเห็นว่าคำกล่าวหาที่ว่ามานี้มั่วครับ
ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ทั้งของไทยและของชาวต่างชาติเนี่ยนะครับล้วนระบุไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองปลายยุคกรุงธนบุรีเนี่ยพระเจ้าตากสินมีพระอาการสัญญาวิปลาสซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาการที่ถึงขั้นที่เรียกว่าบ้าหรือว่าวิกลจริตนะครับแต่เป็นอาการแปรปรวนทางจิตประสาทที่ค่อนข้างรุนแรงและผลจากอาการนี้ทำให้พระเจ้าตากสินลงโทษทัณฑ์บุคคลต่างๆอย่างไม่สมเหตุสมผลขนาดสมเด็จพระสังฆราชก็ยังถูกปลดออกจากตำแหน่ง ซึ่งความไม่แน่นอนของการใช้พระราชอาญาของพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับทำให้กรุงธนบุรีเข้าใกล้สภาพของความแตกแยกทางการเมืองเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา
จนมาถึงฟางเส้นสุดท้ายเมื่อพระเจ้าตากสินได้รับสั่งให้พระยาสันซึ่งเป็นแม่ทัพคนสนิทที่ทรงไว้ใจให้ยกกองทัพไปปราบกบฏที่กรุงเก่าแต่ปรากฏว่าหัวหน้ากบฏที่กรุงเก่าเนี่ยเป็นน้องของพระยาสันทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ก็พลิกผันกลายเป็นว่าพระยาสันเนี่ยเปลี่ยนฝ่ายกลายเป็นผู้นำกบฏจากกรุงเก่ายกทัพเข้ามายึดอำนาจพระเจ้าตากสินและผู้ที่ร่วมมือกับพระยาสันก็คือกรมขุนอนุรักษ์สงครามหรือเจ้ารามลักษณ์ซึ่งก็เป็นหลานแท้ๆของพระเจ้าตากนั่นเอง
เอาถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพระยาสันเนี่ยยึดอำนาจจากพระเจ้าตากสินเรียบร้อยแล้วสิครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการบอกว่าในหลวงรัชกาลที่ 1 ยึดอำนาจพระเจ้าตากเนี่ยก็ดูจะไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นะครับ
จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือในหลวงรัชกาลที่1เนี่ยท่านก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงธนบุรีนะครับแต่พอท่านกลับมาจากทำศึกสงครามเนี่ยท่านก็เลยต้องสะสางความวุ่นวายเนี่ยให้เด็ดขาดเรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดการนองเลือดขึ้นแล้วก็ได้มีการปรึกษากับเหล่าเสนาบดีเพื่อพิพากษาความผิดของบุคคลต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็รวมถึงพระเจ้าตากสินด้วยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการแย่งชิงอำนาจจนเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับว่านี่คือบริบทของบ้านเมืองในยุคนั้นเราไม่สามารถเอามุมมองในปัจจุบันไปตัดสินเรื่องราวในอดีตได้
หลังจากนั้นเหล่าไพร่ฟ้าเสนาบดีจึงได้อัญเชิญในหลวงรัชกาลที่ 1 ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ แล้วข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์หลังจากนั้นก็ยืนยันชัดนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่ 1 ท่านได้ทรงชุบเลี้ยงให้ความเมตตาต่อทายาทของพระเจ้าตากสินมาโดยตลอด ซึ่งหลังเหตุการณ์กบฏพญาสันบรรดาผู้ที่ถูกประหารชีวิตทั้งหมดตามบันทึกในประวัติศาสตร์เนี่ยมีประมาณ 120 กว่าคน และในจำนวน 80 กว่าคนก็คือกลุ่มคนที่เขาบาดหมางกันส่วนตัวกับกรมพระราชวังบวรสุรสิงหนาถซึ่งก็เป็นการประหารที่ในหลวงรัชกาลที่ 1 ท่านไม่ทรงเห็นชอบด้วยนะครับส่วนอีกประมาณ 40 คนก็คือกลุ่มขุนนางที่ยกกำลังไปโจมตีบ้านพระยาสุริยะอภัย ซึ่งเป็นหลานของรัชกาลที่ 1 ที่ยกทัพมาจากโคราชเพื่อลงมาติดตามสถานการณ์กบฏพระยาสัน
เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเชื้อพระวงศ์ที่ถูกประหารเนี่ยมีน้อยมากนะครับนอกจากพระเจ้าตากสินแล้วก็มีเจ้าฟ้าจุ้ยกรมขุนอินทรพิทักษ์ซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่เพียงแค่พระองค์เดียวนอกจากนั้นก็ไม่ปรากฏนะครับว่ามีพระโอรสองค์อื่นถูกประหารเลย
ถูกครับ ส่วนพระโอรสและพระธิดาองค์อื่นๆของพระเจ้าตากสินในหลวงรัชกาลที่ 1 ท่านก็ทรงชุบเลี้ยงเป็นอย่างดี ไม่ใช่เฉพาะเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรกรมขุนกษัตรานุชิต ซึ่งเป็นหลานของพระองค์เท่านั้นนะครับ ยังมีพระพงษ์นรินทร์และพระอินอภัย ซึ่งทั้งสองพระองค์นี้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าตากสินที่ในหลวงรัชกาลที่ 1 ทรงแต่งตั้งให้เป็นแพทย์หลวงประจำพระองค์เลยนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งสำคัญที่ได้รับความไว้วางใจอย่างสูงให้ดูแลพระพลานามัย แล้วเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ท่านก็ต่างถวายความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 1 มาโดยตลอด ตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นนะครับว่าเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์ท่านก็ไม่ได้มีความคิดพยาบาทต่อในหลวงรัชกาลที่ 1 เลย
ส่วนในกรณีของเจ้าฟ้าจุ้ยกรมขุนอินทรพิทักษ์ถึงแม้ว่าจะถูกประหารเนี่ยนะครับแต่ลูกชายของท่านก็คือพระยากลาโหมราชเสนาก็ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นสมุหพระกลาโหมฝ่ายวังหน้าซึ่งเป็นตำแหน่งที่คุมกำลังพลระดับสูงของวังหน้าถึงแม้ว่าต่อมาพระยากลาโหมราชเสนาจะถูกประหารแต่ก็ไม่เกี่ยวกับการที่ท่านเป็นลูกหลานพระเจ้าตากสินนะครับเพราะว่าท่านถูกประหารจากความผิดเรื่องชู้สาวกับเจ้าจอมวังหน้า
แล้วมาถึงลูกหลานสายเจ้าฟ้าจุ้ย หลายท่านก็ยังได้รับราชการตำแหน่งสำคัญสำคัญมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะทายาทสายตรงของพระเจ้าตากสินชั้นที่ 5 ที่ชื่อว่าอุ่ม ก็ได้เป็นทหารราชองครักษ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต พระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่ 5 พอมาถึงในสมัยรัชกาลที่ 6 นายอุ่มก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสมุหราชองครักษ์ รวมทั้งได้รับพระราชทานนามสกุลว่าอินทรโยธิน นอกจากนั้นในหลวงรัชกาลที่ 6 ยังได้พระราชทานนามสกุลให้กับทายาทของพระเจ้าตากสินอีกนับสิบสิบนามสกุลด้วยนะครับ
ต่อมาในสมัยรัชกาลที่7นี้นะครับนายอุ่มสมุหราชองครักษ์ก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาพิชเยนทรโยธินแล้วเมื่อในหลวงรัชกาลที่7ทรงสละราชสมบัติแล้วรัฐบาลก็ได้ให้โควต้ากับฝ่ายพระราชวงศ์ให้เลือกตัวแทนท่านหนึ่งเข้ามาเป็นสมาชิกคณะผู้สำเร็จราชการซึ่งเชื้อพระวงศ์ผู้ใหญ่ก็ได้เลือกเจ้าพระยาพิชเยนทรโยธินให้ดำรงตำแหน่งนี้ส่วนลูกหลานของพระเจ้าตากสินท่านอื่นๆเนี่ยนะครับก็เข้ารับราชการได้ดิบได้ดีเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่มาทุกรัชกาลนะครับหลายท่านเนี่ยก็มีตำแหน่งสำคัญสูงๆในสมัยรัชกาลที่8ด้วย
จากข้อเท็จจริงทั้งหมดนี้เนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าคำกล่าวหาของคนบางกลุ่มที่ว่าในหลวงรัชกาลที่ 1สำเร็จโทษทายาทสายพระเจ้าตากสินจนหมด เป็นแค่เรื่องโกหกครับ เพราะว่าบุตรหลานทายาทไม่ว่าจะสายตรงหรือสายอ้อมของพระเจ้าตากสินต่างก็ได้รับเกียรติและได้เข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินแทบทั้งนั้น ซึ่งตรงนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเคารพนับถือที่พระมหากษัตริย์ในพระราชวงศ์จักรีทุกพระองค์มีต่อพระเจ้าตากสินและบุตรหลานของท่าน